สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว Wi-Fi Smart Plug นะครับ ตัวนี้เป็น Tuya WiFi Smart Plug นะครับ เป็นปลั๊กที่สามารถเปิดปิดได้ผ่านมือถือ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันติดตั้งยังไงใช้แอปอะไรนะ ตัวนี้เป็นเออของ Tuya นะครับ เดี๋ยว unbox มาดูกัน นะ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับเขามีคู่มือมาให้แล้วก็ บอกว่าใช้แอปอะไรนะครับผมตัวนี้จะใช้เป็นแอป Smart Life นะครับ นี่คือตัวปลั๊ก นะครับ ตัวนี้เป็น smart plug ที่รองรับกระแสโหลดได้ สิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้ ในตลาดเนี่ยมันมีให้เลือกนะครับ สิบ แอมป์ สิบหก แอมป์ ยี่สิบ แอมป์นะครับผมแล้วแต่การใช้งานนะ ตัวปลั๊กเนี่ยหน้าตาเหมือนกันหมดเลย แล้วก็วิธีการติดตั้งก็เหมือนกันนะครับ เลือกให้ตรงกับการใช้งานนะ แล้วก็รุ่นของผมเนี่ยจะเป็น สอง ขาไม่มีขากาวนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆล่าสุดก็จะเป็น สาม ขาก็มีนะครับ สอง ขาก็มีแล้วแต่นะ ให้เลือกใช้ได้ตามต้องการนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการติดตั้งด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไม่มีขากาวนะ ตัวนี้ผมไม่ได้สั่งแบบรุ่นที่มีขากาวมาด้วยนะ วิธีการติดตั้งนะของปลั๊กตัวนี้ไม่ยากนะครับ ปลั๊กนะครับ ผมปิดไฟไว้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เสียบลงไปค่อยเปิดไฟ นะครับ พอเปิดไฟแล้วเนี่ย ตัวปลั๊กนะครับ จะมีไฟสีน้ำเงินติดตรงนี้นะครับ หลังจากไฟสีน้ำเงินติดนะครับ ผมให้เรากดค้างนะ กดค้างจนไฟดับนะ แล้วก็ไฟกระพริบแบบนี้นะครับ พอไฟกระพริบแบบนี้เราก็เข้าแอปพลิเคชันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนวิธีการลงทะเบียนไปนะ ลงทะเบียนแล้วก็เข้าระบบให้เรียบร้อยนะครับผมอพอเข้าระบบเรียบร้อยก็จะเจอกับหน้าตานี้นะ ด้านล่างก็จะมีบ้าน มีอัจฉริยะ มีฉลาด มีฉัน นะครับผม ให้กดมาที่ตรงนี้เลยไปที่บ้านนะครับ แล้วก็กดบวกเพิ่มอุปกรณ์ เขาบอกให้เราเปิดบลูทูธนะครับ กดดำเนินการต่อ กดอนุญาตนะขณะใช้แอป อนุญาตนะครับ อ่า ตรงนี้นะ มันจะไปค้นหาอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้เคียงเองโดยอัตโนมัตินะครับ มันค้นหาเองเลยนะ พอกดเพิ่มปุ๊บเนี่ย มันบอกว่ามันไปเจอนี่ smart plug นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแบบกดหาอะไรเลยนะครับ กดเลือกตรง smart plug ตรงนี้ให้เลือกเป็น Wi-Fi สอง จี นะครับผม แล้วใส่รหัสผ่าน Wi-Fi บ้านนะ Wi-Fi บ้านให้เลือกเป็น สอง จี เท่านั้นนะ ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ครับ พอใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บกดถัดไป นะครับ มันก็จะทำการ เพิ่มอุปกรณ์เข้าแอปพลิเคชันโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ วิธีการเพิ่มอุปกรณ์ง่ายมาก ติดตั้งง่ายนะครับ แป๊บเดียวเสร็จนะครับผม ตรงนี้เขาจะให้เราตั้งชื่อนะว่าเราจะตั้งชื่อเป็นอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ถ้าไม่ตั้งชื่อนะครับ มันจะชื่อว่า Smart Plug นะครับ กดเสร็จเลย อ่า พอเสร็จ พอกดเสร็จแล้วนะครับ กดลองกดเปิดดูนะครับ กดเปิด กดปิดนะครับ กดเปิด นะครับ สังเกตที่ไฟครับ ปิด เปิด แค่นี้ก็สามารถสั่งเปิดปิดระยะไกลผ่านมือถือได้ สามารถสั่งเปิดปิดได้ผ่าน สี่จี นะครับ สี่จี ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ได้ คุณสามารถสั่งเปิดปิดได้นะครับ กับสวิตช์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลอง test กับหลอดไฟให้ดูนะ จะได้มองเห็นชัดนะครับ อ่า นี่นะ เดี๋ยวผมจะลอง เอาเป็น แสงไฟ นะ แสงไฟในห้องแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น สายไฟจาก โคมไฟในห้องนะ โอเค เดี๋ยวลองเปิดดูนะ นี่ สั่งปิด นะครับ มันสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มันสามารถตั้งเวลาเปิดปิดโดยอัตโนมัติก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะสั่งเปิดปิดเองโดย เอ่อ เปิดเข้ามาที่แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ปลั๊กตัวนี้มันสามารถ sync กับ เอ่อ Alexa หรือว่า sync กับ Google Home ได้นะครับ วิธีการติดตั้งก็จะง่ายๆประมาณนี้เลยนะ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับผม ประมาณนี้วิธีการติดตั้งนะครับ โอเค ใครสนใจสั่งซื้อนะ อุปกรณ์ตัวนี้มันมีให้เลือกนะ สิบ แอมป์ สิบหก แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ นะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับ แล้วก็แบบมีขากาว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แบบมีขากาวด้วยนะครับผม โอเค